โพธิยามูเล สักยานังนันทิวัตโน เอ วังตวังวิชโย โห หิจยาสุจยมังคะเลอปราชิตปัลลังเก สีเส ปะ
ยอดเจดีย์มีสีดังทองคำอยู่สูงสุด มีค่าดังพระนิพพาน ขอให้ทุกท่านเข้าสู่พระนิพพานในยุคของพระพุทธเจ้าพระสมณโคดม หากแม้ในยุคนี้ยังไม่ถึงซึ่งพระนิพพาน ขอให้ทันศาสนาพระศรีอานได้ความเป็นมนุษย์ทุกภพทุกชาตินะครับ
สุโห ติตังสุขโน สุโมโห โต จะสุเยตังพระมจาริสุปทาคินังกายกัมมังวาจา กัมมังปทาคินังปทาคินังมโน กัมมังปณิทิเต ปทาคินังปทาคินานิกัตตวานะลภันตาเต ปทาคิเนชยันโต โพธิยา โมเล สักยานังนันทิวัตโน เอ วังตวังวิชโย โห หิจยาสุจยมังคะเลอปราชิตปัลลังเก สี เส ปตวิโภ คะเร อภิเส เก สัพพพุทธานังอาคา ปัตโต ปโม ทติสุนัข ตังสุมังคาลังสุปปา ตังสุโห ติตังสุขโน สุโม โห จะสุเย ตังพระมจาริสุปทา คินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโน กัมมังปณิทิเต ปทักขิณา ปทักขิณานิกัตตวา นลปัตตันเตปทักขิเน ชยันโต โพ มูเล สักยานังนันทิวัฒโน เอ วังตวังวิจโย โห หิจยาสุจยมังคะเล อปาราชิตาปาลังเก สี เสปะทวิโป กะเร อภิเส เก สัมป ทานังอาคัมป โต ปโม ตติสุนัข ตังสุมังคลัง สุภา ตังสุโห ติตังสุขันโน สุโม โต จะสุเย ตังพระมจา ริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโน กัมมังปณิทิเตปทักขินังปทักขินังนิกาตวานลปันตเต ป ทักขิเน
สาธุบัดนี้ ยอดปลีได้ถูกอัญเชิญขึ้นประดิษฐานอยู่บนมหาเจดีย์บูรพาจารย์ขึ้นสู่ถึงจุดสูงสุดแล้วนะครับส่วนการติดตั้งนั้นขอให้เป็นหน้าที่ของช่างต่อไปตอนนี้บุญเราสำเร็จแล้วในส่วนนี้นะครับ